สวัสดีครับ วันนี้ มีหวยลาว ลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนา ก็จะมีสามตัวด้วยนะครับสามตัววันนี้นะครับ ครับไปดูกันนะครับเดี๋ยวลองจับสูตรให้ เลขวันนี้น้อยชุดนะครับ หกเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะ หนึ่งหก มีสามตัวสามตัว งวดนี้ก็จะเป็นเด่นศูนย์กับหกนะครับผม เด่นศูนย์กับหกสามตัวก็จะเป็น ไปตามสูตรนะครับผมสูตร สามตัวก็จะเป็นศูนย์ หก เจ็ด นะครับผม ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมีเลขเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ลนะครับสองตัว เป็นหก หก หก เจ็ดนะครับ หก ศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งหกหก นะครับผม เบิ้ลนะครับเบิ้ล เบิ้ลก็จะมี หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็น หกหกอ่ะ นี่คือลาวพัฒนา ของวันนี้ครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับ งวดประจำวันที่สิบห้าเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง พอดูออกนะครับ ถ้าสูตรเดิมสูตรเดิมก็จะเป็น ก็จะมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ถ้าเป็นสูตรเดิมเนาะใครจะเล่นสูตรนั้นนะครับ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับ ตัวนี้ก็คือสูตรใหม่นะครับผมสูตรใหม่ เลขมันจะน้อยนะครับ ไม่เยอะนะครับผม มาดูลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ก็จะมีสามตัวเหมือนเดิมนะครับ ลาวสตาร์งวดประจำวันที่สิบห้า ศูนย์สอง สองสาม สองหกนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก นะครับผม ชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้เหมือนเดิม ก็จะมีสามตัว หรือว่าใครจะเล่น ชุดศูนย์นะครับผม ที่จะมานะครับ ศูนย์เนาะ ก็จะเป็นสาม สามตัวก็จะมี สาม สองสาม สามห้าสาม สามแปดสาม นะครับผม ใครจะเอาสามมา สามศูนย์สอง สามห้าศูนย์ สามแปดศูนย์ ก็ได้นะครับ ใครที่ชอบชุดเลขศูนย์กับ มีเลขสามกับเลขหกนะครับ ลงท้ายนะ ก็จะเป็น สองสองสาม สองห้าสามนะครับ สองแปดสามนะครับ ลองจับดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ฝากเพจด้วยนะครับ วันนี้จะมีไลฟ์สดนะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เพจเป็นเพจนะครับผม เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ วันนี้จะมีไลฟ์สดหวยสามตัวของรัฐบาลนะครับ สามตัวแล้วก็สองตัวรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหก มีนานะครับผม ฝากเพจด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับจะไปลุ้นด้วยกันนะครับไปกด ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมจะปักไว้ให้นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับ